สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากห่างหายกันไปโดนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีกลับมาพบพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ตำบักหุ่งจ้า นี่เตรียมของเลยเนาะค่ะ มีขนมเส้น แคบหมูเนาะค่ะ แล้วก็ปูดองพร้อมจ้ะ ดองมาจากบ้านเลยจ้ะ อืม เต็มถาด ได้ปิ้งไก่พร้อมจ้ะพี่น้อง ปิ้งไก่ก็ปิ้งบักใหญ่หนึ่งเป็นตาแซ่บคักค่ะ กินยามใดก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะ หม้องว่างก็น้อยน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า มาจากกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ มื้อนี้ได้นี่พี่น้อง ข้าวปุ้นค่ะ ก็ตำบักหุ่งมาฝากพี่ตอนเนาะ ได้กะปูมาพร้อมเลยจ้ะนี่ กะปูดองเนาะค่ะ ดองมาแต่บ้านเนาะค่ะ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ข้าวเหนียวก็ ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเองเด้อจ้ะ มื้อนี้จั่งใดจั่งลืมมาข้าวนะคะ มันเป็นข้าวเก่าเนาะค่ะ มันข้าวเก่าถ้ามาบ่โดนมันก็ อืม แซ่บคักค่ะตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ค่ะ ปิ้งบักใหญ่เลย อืม พริกไทยค่ะ พริกไทยค่ะเนาะ จีบบ่ค่ะ วางเลยค่ะ คือจีบเลยพี่น้อง มันก็ว่ามันจีบๆอยู่ วางไว้ทางข้างเนาะค่ะ ผักขากะหายากยากเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้มันแล้งบ่ บ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยมีเด้อจ้ะผักขา ที่ปลูกไว้หน้าบ้านก็ปลูกบ่ทันค่ะ อืม ก็ปู ปูหน้าบ้านเรา อืม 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 กากหมูจ้ะ ทอดไว้เนาะค่ะ ไปกินกับส้มตำ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะ อืม เบิดเท่านั้นค่ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งปิ้งไก่ อืม ติดนิสัยเอาคำเขาหนีไปจั่งซี้นะพี่น้อง อืม อืม กะ กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ หากกินบ่สุภาพ อืม ลองปู อืม มันๆเลยค่ะ อืม ข้าวเหนียว จำเลยค่ะ อืม อืม ที่สุดค่ะ ข้าวปุ้นกับเส้นยาวเนี่ย ได้หยังกินกันน้อจ้ะ มาเด้อมากินนำกัน ชะอมค่ะ ปูนา ตัวใหญ่เลยเนาะจ้ะ มันๆเลยจ้ะ สุดยอดค่ะ มากินหลายเนาะค่ะตำบักหุ่ง ดองมาแต่บ้านบางปีใหม่เนาะจ้ะ กระปุกหนึ่งนี่ล่ะค่ะ กับปูนาแรงมันค่ะ อืม มันดีครับจ้ะ อืม อืม แบบนี้ต้องเจอข้าวเหนียวค่ะ อืม เนื้อปูมันมันเลยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปมันสิยาวพอโพดเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย